นี่เราพยายามเอาออกมาดูนะนี่เขายังไม่ได้เทนะอยากให้เขาเทจังเลย เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
นี่บอกสีเนาะ
สีดิฮะ
สีเขาแบบ
สีสวย นะฮะปิดหน่อยปิดให้เขาหน่อยสวัสดีครับวันนี้เรามาชูดูบรรยากาศนะครับการเก็บลำไยของสวนน้องอ๊อฟนะครับอ๊อฟอานนท์นะฮะ ที่บ้านท่าใหม่นะครับสอยดาวจันทบุรี ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปจ้า
ของสวน สุดหล่อกำลังนับตะกร้าอยู่
นับตะกร้านับตะกร้า
อีกหนึ่งรูปแบบครับที่เขาเก็บกันก็เป็นแบบหูเหล็ก นะครับก็ราคา32ใช่ไหมน้องราคาเท่ากันนะฮะราคาเท่ากันสีสวยมาก ไปดูข้างในกัน นี่ก็เป็นหูเหล็กฮะ เพียบเลยเหมือนคึกคักกันมากเลยนะ คนมันเยอะครับนุช เรามาเที่ยงเนี่ยเหมือนสายเลยนะเหมือนแบบเขาจะวายเลยนะเหมือนตลาดจะวายอ่ะ
ตลาดจะวาย
เพราะว่าเขามากัน14คันเพราะฉะนั้นมันจะเก็บไว้มาก
ไปเร็วรีบไปดูเร็วเดี๋ยวเราไปเก็บเสร็จก่อนเร็ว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 
ใช่ ไปดูเลยไปดูเลยมา นี่มาดูนี่ดูนี่
ไปทางไหน
ไม่รู้นี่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  ดูเบลอเลยนี่นี่
ทางไหนไปทางไหน
นี่นี่นี่ดู
โอ้แหวกไปออกมาดิ
นี่นี่นี่
อันนี้เบอร์อะไรจ๊ะเนี่ย
เบอร์ทอง
เบอร์ทองอ๋ออันนี้เบอ้ร์ทอง
โอ เบลอเลย
เบอร์ทอง
นะฮะก็จะมี
โอ้โห
กลุ่มที่เห็นตะกร้าเยอะแล้วนะครับ
จ้ะ
กลุ่มที่กำลังทำอยู่ก็มีดูนี้ก็ได้ฮะนี่ นี่ลูกเบลอเลยดู เนื่องจากต้นมันใหญ่ครับมันก็ต้องค่อยๆทยอยเก็บออกมา
จ้ะ
นู่นที่เข่งไปดูที่เข่งก็ได้ นู่นเข่งอยู่นู่น
ฮะ กำลังจะแบกพอดี นี่อยู่ในเข่ง
เอาลง นุช เอาลงไวมากอ่ะ นี่ครับในเข่ง กำลังจะแบกพอดีเลย
ฮึบ
ฮึดฮึดฮึด
ฮึบ
อึ๊บ
ไปแล้ว
ใช่ ฝั่งนี้ก็จะเห็นเขาอยู่ในตะกร้าเยอะขึ้นแล้วนะครับ เราก็เดินเดินมาดู ข้างบนนี้เอาลงหมดแล้วนะแปลงนี้ถือว่าดกมากนะจำได้ไหม
เรามาตลาดวายซะแล้วเหรอ
ใช่
เรามาช้าเรามัวแต่รดน้ำลำไยสวนเราเอง ค่ะ สะท้อนแสงแดดเหลืองวาบเลย
นี่ฮะก็จะมี เนี่ยครับก็จะมีลูกลำไยที่ลงตะกร้าแล้วแต่ดูเบอร์นี่ใหญ่มากนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นเบอร์ใหญ่ นะครับเบอร์ใหญ่ๆเลย นี่ฮะเบอร์ใหญ่ สีสวยนะ
สีสวย
กลุ่มนี้ก็ยังเพิ่งเริ่มทำเหมือนเพิ่งเริ่มทำแน่เลยนะครับ นี่ก็มี <laughs> แมงวีด้วย
มีแมงวีด้วยไปดูซิว่ามันตอมอะไร
มีแมงวีด้วย มันตอมอะไรมันตอม
อ๋อ
มันตอมลูกแตก
นี่มันมีลูกแตกอยู่สองลูก
มันแตกลูกแตกสองลูก
<laughs> มีลูกแตกอยู่สองลูก <laughs> มันมาตอมลูกแตก
นู่นใหญ่เดินมาทางนู้นดีกว่าครับเดี๋ยวเขาจะได้ฟังเพลงต่อ
ไป แต่โดยรวมแล้วมันไม่มีแตกเนาะ
ได้
ไม่มีแตกมีเน่าเท่าไหร่
ในตะกร้าก็มีแล้วนะฮะ ลูกใหญ่ๆนะฮะเนี่ย
ใหญ่เนาะ
ดู ใหญ่จริง
จ้ะ
หนักด้วยนะแค่2 ลูก 3 ลูกเองเนี่ย ถือว่าหนัก
นึกว่าน้ำหนักดีเนาะ
ถือว่าหนักหนักเนี่ยนะแค่นี้เองนะ
น้ำหนักดีมาก
แค่ไม่กี่ลูกเองนะหนักหนักหนัก ทีนี้พวงใหญ่ๆหาไม่เจอแล้วครับเรามาตลาดวาย ดู ลูกใหญ่ ลูกใหญ่นู่นนู่นตะกร้าดู
เบอร์ทองทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
เบอร์ทองเลย
เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
นี่แบบสีเนาะ
สีเนี่ยฮะ
สีเขาแบบ
สีสวย นะฮะปิดหน่อยปิดให้เขาหน่อย
ปิด
เนี่ยดูดิในเนี้ยอันนี้คือราคาปกตินะ
ค่ะ2 บาท
ใช่มันเป็นหูเหล็กนะฮะ แต่ดูลูกดินุช ดูดิ บางคนบอกเฮ้ยตะกร้าแบบนี้มันเป็นลำไยไม่ดีหรือเปล่าลำไยปกตินะ
ใช่
ใช่มันเป็นการตลาดของเขาที่เขาจะทำนะครับ นู่นครับกลุ่ม นี่พวง <laughs> ใหญ่ไหม สีสวยมากนะนุช
ใช่ นี่อะไร
น้องก็บอกต้องรีบเก็บนะเพราะว่าแปลงคือมันเริ่มมาเพี้ยมันมา
จ้ะ อืม
นะครับเพราะว่า 2-3 ครั้งสุดท้ายเราจะไม่ค่อยใช้ยาฆ่าแมลงแล้วไงฮะ
จ้ะ
ใช่ ก็เลยมีเพี้ยเริ่มมาก็เลยต้องรีบเก็บแล้ว นี่ครับดูดีๆเพี้ยมันมาจริงนุชเริ่มมาจริงแล้ว
อ่า ไวด้วยเนาะ
เลยต้องรีบเก็บก่อน
จ้ะ
จริงๆน้องก็บอกว่าเขาจะเลี้ยงไว้ อีกระยะหนึ่งอ่ะ
อ่า
ใช่ให้มันโตอีกหน่อยได้ มาแล้วนุช อันนี้เราก็จะมานะครับก็จะมีอยู่สองแบบนะครับอันนี้เป็นตะกร้าเบอร์รองนะฮะ ส่วนอันนี้ในเบอร์รอง2ตะกร้า3ตะกร้าแล้วก็มีเบอร์ใหญ่1 2 3 4
อันนี้เบอร์ใหญ่
ใช่ครับอันนี้เบอร์ใหญ่ได้
เบอร์ใหญ่อันนี้เบอร์รอง
อันนี้เบอร์3 4อันนี้เบอร์ใหญ่ฮะ
อ๋อ
เท่ากับเบอร์ใหญ่มากกว่าเห็นไหม
เบอร์ใหญ่4 5เบอร์รอง 3
ใช่5 ตะกร้านะครับ เบอร์เล็ก3ตะกร้าแต่นี่คือราคาเท่ากันนะ
จ้ะ อือฮึ
ราคา32 บาทเท่ากันเลยนะครับ สีแจ่มมากเลยนุช
<laughs>
สีเนียนตามากและที่เรา เห็นคือมันไม่ค่อยมีราคาเหมาเนาะ
จ้ะ
ใช่น้องฉีดยาดีอ่ะ
ฉีดยาทั่ว
แล้วก็จังหวะของยาที่เหมาะสมด้วยเนาะ
สีที่เราคุ้นตาเลยนะเงี้ยนะ
ใช่ ไป แต่ว่าไปทางนี้ดีกว่า ไม่เจอในเข่งนะฮะ มาดูกันทีละ เป็นปั้นนะ เป็นปั้นๆกลมๆเนี่ยเพี้ยมาจริงๆด้วยนุช
อืม
เพี้ยมาจริงๆด้วยนะฮะโหเป็นปั้นสวยดีจังเลยเขาแต่งกันเป็นกระปุกนะ
ใช่
นี่เป็นกระปุกกระปุกจริงๆนุช แล้วก็ กว่าจะได้มานะครับเล่าให้ฟังก่อนกว่าจะได้มามันก็มีขั้นตอนเนาะในการวางแผน
จ้ะ
และลำไยต้นใหญ่ๆแบบนี้สามารถฉีดทางใบได้โดยที่ออกแบบสวยงามมากแล้วที่สำคัญคือในการดีไซน์ปุ๋ยทางดินครับมันเป็นองค์ประกอบหลัก ไม่น้อยกว่าปุ๋ยทางดินทางใบเลย แล้วก็การใช้สูตรเรามันก็แนะนำทุกขั้นตอนนะนุชว่าง่ายๆใช่
ไม่ต้องกังวลใจในการใช้เลยเนาะเหมือนมีที่ปรึกษาเหมือนมีโค้ช
แล้วสีก็สีเป็นตัวชี้วัดอยู่แล้ว
จ้ะ
ขนาดลูกกับสีเป็นตัวชี้วัดอยู่แล้วว่ามันใหญ่ไหมมันเป็นยังไง ดูในตะกร้าก็เห็นกันแล้วเนาะเมื่อกี้ที่เราเดินไปอ่ะ
จ้ะ
นี่เราพยายามเอาออกมาดูนะนี่เขายังไม่ได้เทนะอยากให้เขาเทจังเลย ดูฮะ นี่ก็ดูมาเรื่อยๆมันก็สวยงามจริงๆนี่ งดงามนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำหนักน้องกันนะครับ ขอให้น้องได้เยอะๆแม่มาตอนตลาดวายเสียดายจัง
<laughs> มัวแต่รดน้ำ
ใช่
ไม่รดก็ไม่ได้อะ
ใช่โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางของเรานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนครับ